อากาศดีมากเลยกำลังสบายสบายเด็กกำลังคันเลยใช่
ใช่
เด็กกำลังคันเลยสบายสบาย
มันคันมันคันมันคัน
เด็ก <laughs>
มันคันเอาดินให้หนู เอาดินให้หนู
พอยังหนึ่งรอบอ่ะ
ไม่ต้องวนไม่นู่นแล้วก็
โอ้ยไกลไปไกลไปเลยกลับเถอะ ที่มันไกลไป
แค่นี้อ่อน
นี่ เห็นป่ะเขาทำไว้อะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเส้นๆเห็นไหมเป็นเส้นๆเห็นไหม เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเธอบอกมา
กลับดีกว่า
กลับดีกว่าใช่
คันเริ่มคันแล้วอ่ะ
เริ่มคันแล้วเหรอ
ย่าอะไรเนี่ย
บรรยากาศอยู่ที่ไหน
นี่สิ
บรรยากาศอยู่ที่ไหนตอนนี้ครับ ว่าไง
เห็นอะไรกระโดดต่องๆไม่รู้อ่ะ
อะไรโดดจอม
เห็น
อะไรโดดจอมที่นครปฐมอะไรกระโดดจอมครับ
เนี่ยสีดำๆเห็นไหม
อ๋อเฮ้ยมันไปไหนแล้ว
มันคืออะไรปะ
อ๋อแมลงไอ้อะไรเขาเรียกแมงไง แมลงอะไรมันกระโดดกระโดดในน้ำ นู่นนกเป็ดน้ำไปนู่นแล้วครับน้องถ่ายไม่ทันนกเป็ดน้ำหนีไปแล้ว
น้ำอยู่นู่นครับต้องไปอีกฝั่ง
หนีไปแล้วเด็ก
ต้องไปอีกฝั่ง
นกเป็ดน้ำหนีไปแล้วครับ นกเป็ดน้ำหนีไปแล้วครับ
ป๋าวิ่งออกกำลังกายดีไหมรอบ
โอ้โหอย่าวิ่งเลย
นึงพอ
เอาวิ่งไปหน่อยนึงให้วิ่งไปหน่อยนึง
ป๋าให้รอบนึงนะ
ให้รอบหนึ่ง
ป๋าต้องเดินมา
ให้รอบหนึ่งให้รอบหนึ่ง